โอ้ยมาคืออันนั้นซุ่มไปเล่นบังไฟไหมเสี้ยนยังบังไฟ
แม่น
เสีย
แม่
เสียนยักษ์ใส่
นให้
อาจารย์
เนี่ย
หมวกอันนี้แหละ
สร้างครับพี่น้อง
ครับสวัสดีครับ
เอา
อันนี้ไปเสียนยักษ์อันนี้เสียนสร้าง
มายัง
นี่แม่
เสียนสร้าง
พอมันมาหับซุ่มมาหับยายแหลมไปจุดบังไฟแม่นี่แม่
เอาแดดมันฮ้อน
อันนี้ อันนั้นวิจัยห้วนเนาะอัน
เออ
นี่
นี้วิจัยเสียง
มีใจเสียงทำงาน
เออ ใช่ไฟนี่ไฟนี่วิจัยเสียง
กันมีก่อนกล้องข้อคอเนี่ยกันต้อง
ไว้เรียบร้อยเลย
แมนเลย
เออ
ชุดนี้แหละชุดเที่ยวปลา
เฮ็ดจะไป
ผมถามตรงๆ ผมถามจริง ๆ อันว่าไม่ใช่เชียงเสียงสาวหน่อยเพียงแม่ผมมึงได้ไรสดนี่ อีหลีหรืออีหลินอันใส่ว่าใช้ power สามตัวสี่ตัวไม่เกินห้าแต้นนี่
อีหลีครับ
นี่นะ บักใหญ่ๆนี่นะ
แม่นครับ
ทางเดียวสี่ตัวดินี่
แม่น
เว้ยบอกไปทั่วเลยตัวอาจารย์ยังไม่เห็นคือเว้ยคือเห็นชื่อสาวหน่อยเป็นหนูลองยาเนี่ยเว้ย
ก็มื้อไปซื้อรถแหมมื้อไปซื้อรถน่ะเจ้ารถถามว่าอยากลองมึงบ่อยากลองเฮ็ดเครื่องเสียงใส่รถเอ้ยใส่เวทีใหญ่บ่
ครับ
ผมก็ว่าอยากลองแม่นบ่ล่ะก็ต้องลองแหมนี่ลองแหม
มีมีโอกาสแล้วดิ
ตั้งแต่เป็นสาวน้อยมาระบบเสียงท่านไหนก็ตามแต่ละไปเมืองแท่นพระเบอร์รถกองอาญะอยู่ข้างตู้ว่ามันบ่ต่ำก็สิบบ่ต่ำก็สิบแท่น
แม่น
ห่างก็เป็นสิบกว่า
ประมาณขาละสิบสองอ่ะที่เห็นมาไหมเนาะ
อ่า
ไอชาติประมาณนี้ปะ
แมนครับ มันประมาณ
เฮาเคยอยู่นำกันมาหลายปีแม้แต่กระทั่งล่าสุดก่อนสิเป็นเคียงเสียงเสียนนท์
แมน ขางขางละสิบแท่นขึ้นละ
ข้างไม่ต่ำกว่าข้างละสิบแท่น
แมนถ้าถ้าเบ็ดถ้าเบ็ดหลายหลายปานนี้เนาะ
แมนครับ
เป็นยี่สิบสี่อ่ะ
อันนี้เบ็ดขางละยี่สิบสี่ละ
โอ้ยจะเอาสาวหน่อยไปหนูลองยาเลยอาจารย์
นี่ก็มันต้องลองอะ
ก็มีโอกาส
ตอนนี้โอกาสได้ร้องผมก็ให้ผมได้ร้องแหน่ร้องวงใหญ่พร้อมเดะวงดังระดับประเทศพร้อมเดะเนี่ย
วงเดียววงเดียวเทียเดียว
เอามันดังเดะวงใหญ่ระดับประเทศเดะเนี่ย
มันเสียโอ้ยไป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 
ไป
พ่อไปเมืองด้วย
เฮ้ยไปเบิ้งไหม
บ่เที่ยว
โอ้ย
ต่อไปเบิ้งเราได้นี่ไปเบิ้ง
รอเคียงปันไฟอย่างเดียว เดี๋ยวได้ฟังครับ
ลองไปไหมเนี่ย
หาตำรวจกับบักรอแม่นพี่น้องครับ สุดยอดเลย
ผมว่าเคียงใส่แล้วนี่ อาจารย์ซิ่งอยู่ไหนล่ะอาจารย์ซิ่ง
นี่ดินี่ดิ
มันเข้าหูนี่บ่ได้
อืม
นั่นดิ
อ๋อ
อืม
นี่เห็นบ่น่ะนั่นเบียด
เอานี่รถคือว่ามีอย่าง
บ่มีนั่นนะอันนั้นทางนั้นเบรก
นั่นเบียด
เบียดสาม
เดี๋ยวสามแผ่น
สามเทียน เทียงกลางเทียงเทียงหนึ่งอัน
กลาง
เออ
นี้บ่ได้ใช้เออแล้วอันนี้เชียงเชียงเหลี่ยมนี่อันนี้ก็ช้างคือกันเนี่ยเชียงเหลี่ยมเนี่ย
สำรองไว้
โอ้ช่าง
อืม
อันนี้ไพ่ไต่แบรนด์ของช่อช้างนี่เนาะพี่น้องครับนี่
แม่น
ช้างออดิโอ
เอาสุรวมีอยู่หาแท่น
แม่น
ใส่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 จริงแค่สี่แท่น
จะพูดอะวางอยู่บนเทียงหนึ่งพูดเลือกๆพุ่นแต่ว่าอันนั้นบ่ได้ต่อ
สำรอง
อ่าอ่า
เอาไว้ถ้าสเปรย์สเปรย์สองแท่นต่อคัน
อ่า
อืมซื้อไว้คันละหกแท่นแต่ว่าใส่นี่คันละคันละสี่ห้ากับเชียงเหลี่ยม
ฮะไม่ใช่จริงก็คือหาแค่นี้
อยู่ที่ว่าจะมีเก็บแต่ว่าใส่หา
ใช่ฮะ
แม่นครับ
หาแท่นกับตู้
ไม่อีหลีติเดี๋ยวนี้สิบสองแม่ผมจำได้ไหม
อะไรสิบสอง
ล่าสุด เอาที่เขาใส่ส่วนไปส่วนมาที่เขามาเนี่ยละ
ห่างละ
ข้างละดิ
แต่ตัวนี้เป็นไฟสามเฟสนะครับเพราะว่าแทนหนึ่งใส่ไฟสามเฟสนะครับ เข้าไปเครื่องมันน่ะ อันอันของของเขานั้นเป็นไฟเฟสเดียวเด้หนึ่งเฟสต่อหนึ่งแท่น แต่ของของเขาเนี่ย
กับหูละจักพงจักเพียรแต่ว่าเนี่ยหาซ้ำเนี่ยนี่อ้อยนี่น้อยนี่มากวางซ้ำเนี่ยนี่นะ
มันก็เคียงท่อเขาเลยนะที่
มาดิเอาพุทธเบสข้างละยี่สิบสี่ครับกลางแหลมสิบสอง
เนี่ย
ทางละสิบสอง
ครับ รวมทั้งหมดสี่สิบแปดครับ กับยี่สิบสี่ครับ
ดอก เบียดยี่สิบสี่ดอก กลางยี่สิบสี่ดอก แหลมยี่สิบสี่ดอก เป็นยักดอกนะเจ็ดสิบสองดอกบ่
แต่ว่าใส่ power ซ้ำนี้
แม่น
แม่น
ถามอีหลีเถอะสาวน้อยเป็นหนูล่องยาสำหรับอาจารย์บ่
แม่นหนูลองอย่างครับ
โอ้ย คือสิหากินง่ายแท้ อันร่องกับบ่แม่นร่องอยู่เฮียนใส่ power บักกวางเอาเนาะเป็นใส่บักหลายๆเป็นสิบกว่าถ้ามาเอามานี่หาซื่อๆ
อ่า อ่า
มาลงทุนหลายแล้ว เสียนนท์ก็เอ้ยบ่เอามาเถอะเอามาซ้ำนี้หรือมือเปิดวง
แม่น
หรือมาเฮ็ดคลิปหรือซ้ำซาเป็นหาซื่อๆ
เอานี่เลยของจริงเลยครับ
ของจริงเลย
มือเปิดมือเปิดวงก็ได้ใส่ซ้ำนี่
หาแท่นนี่นะ
แม่น
เอาอยู่นี่นะ
มาถามอาจารย์ชาติมึงอ่า ถามอาจารย์ชาติดู
ครับ
การันตีเลยเจ้าอ่ะ
ไปร้องแล้วครับก็แห้งแห้งครับ
แล้วกลับมาเชียร์กันตอนแรกอะเรามาเชียร์
แห้ง ตอนนี้ตอนนี้ขณะเมื่อร้องอ่ะมียอดสั่งแล้วแปดแท่นครับ ตอนร้อง
เอาส่งมือเช้านี่สาม
สองพันสาม
อ่า
แต่ตอนนี้ร้องจองแล้วแปดแท่น ตอนนี้รุ่นนี้
วงการหมอลำสั่นสะเทือนอีกแล้ว
เขาเบอร์หาแท่นกับกับตู้เบ็ด
ร้อยหกนิ้วพร้อมเด้ขับร้อย
ยิบ
ฮะ
หกนิ้วพร้อมเด้
ยิบที่สำคัญยิบเอ็ดนิ้ว
วงการเคียงเสียงสั่นสะเทือนอีกแล้ว
บอยหกนิ้ว
เพราะว่าตัว power ตัวนี้เฮ็ดเฮ็ดไว้สำหรับขับร้อยเจ็ดนิ้วได้ไหน
แต่ว่ามันก็บ่ได้สำเร็จดอกมันบ่ทันได้เอามาออกงานจริงรับเงินเจ้าภาพ
แม่นครับ
ผมออกงานแรกรับเงินเจ้าภาพปั๊บเนี่ยผมก็จะว่าสำเร็จ
แม่น
แมน
เออ
เนี่ย
อันนี้ผมบ่ได้รับเงินเจ้าภาพจากงานดิแต่ว่าร้องแล้วคักใจเขาคักละ
อ่า
เออ
อ่า
เออร้องแล้วเทศแล้วแล้วก็อีเทศไอ้บอสโจฟังมันอีก
เสร็จแล้ว
อืม
อันเทศอีหลีอีหลีอีหลีหนักๆอีหลีก็คืออยู่เลยรถแห่ผม
เออ
เออ อันนั้นคือเทศ
เอออันนั้นออกงานจริงเนี่ย
ออกงานจริงแล้ว
นอนงานจริง
โอ้ถ้าออกกันจริงแล้วกะกะตระกูลเดียวกันนี่แหละเนาะ
อันเดียวกัน
อัน
แมน
เฮงเฮงบอเฮงปั่น
เดียวกัน
บ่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 แห้งมันตัวนี้
ตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุด
สัญญากติดตามความเคลื่อนไหวอีหลีไปเมืองอยู่หม่องไหนก่อน
ใน YouTube
YouTube ช่องไหน
ช่องชอช้างมิวสิกออฟฟิเชียล
อ่า
รอจัน
สิรายละเอียดสิอยู่หม่องหันหลายๆโอ้หลายๆคลิปหลายๆอย่าง
แมน อ่าเบอร์โทรโทร ยิงโดยตรงหาผมเลขศูนย์เก้าแปดห้าเก้าห้าหกเก้าหกสาม
ศูนย์
ศูนย์เก้าแปดห้าเก้าห้าหกเก้าหกสาม
อ่า
เฟซบุ๊กชอช้างมิวสิกชัยภูมิ
โอ้ยบอกคือแต่เดเสียให้เว้ยโอ้ยเนาะ
ร้องเบิ่งด้วย
คือสิเอาอยู่อะ
บ่ร้องว่าบ่รู้เนาะ
ตอนนี้ถ่าเครื่องปั้นมันบ่นี่
หาเครื่องปั่นครับ
อันนี้ก็ไปเบิ่งทางนี้ที่ไหนมันก็พอกันดักกันใส่เท่านี้อยู่ใต้ท้องใต้หยังเขาหมุนเบิ่งเบิดแล้ว
อืม
แม่นบ
บ่มีบ่มี
่ ทำท่าเอาบิลี่ไปซื้อบ่เนาะเฮ็ดอยู่เฮียนล่ะเป็นจังหนึง เอาแท้ล่ะเป็นจังหนึงซื้อดอกมั้ง
โอ้แต่ว่าฉากนี่ครับอีหลีฉาก
ฮะ
ฉากก็เนาะ
ฉากเอาสันฉากพี่น้องอยากเห็นฉากมือแรงครับ ซื้อบัตรจองตั๋วเขาว่าเมืองฉากครับ เพราะว่าเฮาเฮาสิทำการไล่สดหมอลำสามคณะครับพี่น้องครับนี่พี่น้องก็สิได้เห็นฉากเพราะว่าสิมีกล้องตัวหนึงตั้งไว้เมืองที่งานซ้อมพร้อมซ้อมอยู่นี่สิเป็นไปแบบใดเออสิเฮ็ดจังไดอยู่จังได
นี่ก็ยังว่าเอางัดใส่ไว้
เนี่ย
เออสิเห็นฉากเลยครับ 59บาทซื้อบัตรจองตั๋วได้ที่สาวน้อยไปแพงแฟนเพจหมอลำสามคณะครับ
เนี่ย อ่าเบียด
นี่ล่ะ
ฟังดีนะเบ็ด
นี่เบียด สามเคียง
เบสสามนี่เอา
อ่านกลางเคียงหนึงข้างใต้นี่
อ่าขาเครื่องแหลม
ข้างเทิงเหลี่ยม
สนั่น
อันนั้นอันหมูสเปียอยู่ในกล้องมันวางโคโลคิเลอยู่นั่นบ้านเอาใส่อันนี้ต่อจริงใส่จริงเลยที่เปิดฟังเดี๋ยวนี้
อืม โอ้
ในเกียงก็
กับนายเราอยู่ตรงไหนแล้วมันอยู่เนาะนี่บ่
โอ้ก็รอตอนนั้น
บ่มีมีแต่เสียมแม่บักจกแม่
มีแต่บักจกเออเสียมบ่ตอนเปิดเพลงเอาผมไม่ว่าดอกแต่ว่ายามเล่นสด
เรียนเรียนสดใส่ติ
เออเอาอยู่นะทั้งวงนะอาจารย์นะ
ยังมาร้อง
อ่า
มื้อแรงนะจะได้ยิน
ยังมาร้อง
เอารอรุ่น
ถ้าเคียงปันมาตอนนี้คือเปิดเดี๋ยวนี้เลย
รอรุ่นครับ
ป๊าด
บ่เป็นหนูลองยาแท้นะ
บ่เป็นจังได๋ก็ก็
ผมยังบ่เสียเด้
ก็แม่นว่านี่แหละคือหนูร้องยาอาจารย์สร้างว่า
นุ่มโตยังบ่เสียเด้เด้
ของแท้เลยแหละ
บ่เคยไปหมอลำวงไหนจักเที่ยนอกกันก็ซ้ำหนูร้องยาเนาะ
ถ้าร้องก็ต้องร้องน้ำวงใหญ่ๆนี่แหละร้องน้ำซุปตานี่แหละมันจังอีมันจังอีนั่นไหม
ดังก็ให้จุดบั้งไฟขึ้นฟ้าไปเลยติ
ครับ เออคือปูว่าบังไฟเนาะปูว่าเพลงสู่เก่านี่สิปล่อยมื้ออื่นเก่าโมงเช้า
เออ
อืม
ฝากพี่น้องแค่สามคาบเด้
เออ
หลังอาหาร
สามคาบหลังอาหาร
เช้าเที่ยงแรง
เออ
เออแค่พร้อมกันสามอาหารครับเพลงออกเก่าโมงเช้าเก่านาทีเพลงสู่เก่านี่ละปูว่าขึ้นเรื่องบังไฟคือตัวว่ามันละ
จวดจวดเลยติ
อืม
บังไฟลานเลยเพลงสู่เก่ามวนว่ามวนแบบนี้พี่น้องครับ FC สาวน้อยต้องแชร์ต้องเชียร์พรุ่งนี้เก้าโมงเช้านะครับ แต่ว่าผมสิพิสูจน์นี่ละเออ
นี่แหละรถเครื่องปั่นไฟมาฮอดก็ได้ฟังเลย
ว่าสิเป็นหนูร่องยาเนี่ย อ่าเอาลองเมืองครับพิสูจน์ครับ
เล่นดนตรีใส่เลย
ฝากด้วยนะครับ YouTube ลงไทยโดยลำเพิ่น Official ช่องเสียนนท์เสียวบัจโจลำเพิ่น Official ชอช้าง Official
สช้างมิวสิก Official
ชอช้าง Music Official ฝากติดตามครับ